สวัสดีนะคะ วันนี้พี่แมวกับคุณ
ชายเดียวครับ
ค่ะ เราจะมาทำอะไรกันคะวันนี้
จะมาสาธิตวิธีการเข้าเกียร์ N
ค่ะ
สำหรับรถ Nissan Kicks เผื่อไปจอดขวางชาวบ้านเขาครับ
ค่ะ
จะได้ไม่โดนด่าไม่โดนกรีดรถ
โอเคนั้นเรามาสาธิตกันเลยนะคะ คุณชายเดียว เริ่มต้นจากการ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับเปิด
ค่ะ อันนี้คะ
แอร์เรียบร้อยนะครับ
โอเคเห็นไหมคะ สัญญาณไฟเขียวขึ้น รถพร้อมทำงานค่ะ
เริ่มต้นนะครับ สมมุติเราจะเข้าเกียร์ ว่างให้เขาเข็นได้นะครับ เราก็ดับรถก่อนกด stop
ดับ ครับ
ตอนนี้เครื่องยนต์ดับแล้วนะครับ
โอเค
ถัดมานะครับ เรากดปุ่มสตาร์ท1ครั้งโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะ
ค่ะ ให้มัน on เฉยๆค่ะ โอเค ให้ไฟไปเลี้ยงหน้าปัด
พอหน้าปัดขึ้น on นะครับ ทีนี้เรามาเหยียบ เบรกนะครับ
เบรก
แล้วก็กด
ค่ะกด P ค่ะ
P 1 ครั้ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปตัว N 2 ครั้ง
ครับ
นี่นะครับ มันจะขึ้นหน้าจอตัวนี้เลยฮะโหมดเกียร์ว่างทำงาน
เดี๋ยวนะคะแป๊บนะคะ
เห็นไหมครับโหมดเกียร์ว่างทำงาน
ค่ะ
เพื่อปิดการทำงานเลื่อนเกียร์ไปตำแหน่งอื่น
คือมันง่ายมากเลย ถ้าเข้าใจแล้วก็ทำให้มันถูกวิธีง่ายมาก
แสดงว่าตอนนี้รถเข็นได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
โอเค
แล้วจะออกจากรถแล้วก็กดปุ่ม stop นะครับ เพื่อ
เดี๋ยว
หยุดการทำงานของรถ แล้วก็ออกไปทำธุระได้เลย ล็อกรถตามปกติเข็นได้ครับ
อันนี้เข็นได้ปกติเนาะ โอเค
จะเข็นไปถึงไหนเลยก็ได้ครับ
ไปภูเก็ตไหมคะ
โอ้ไม่ไหวครับ
อ๋อไม่ไหวนะ โอเค คลิปนี้มีสาระเท่านี้เนาะ เดี๋ยววันหลังเรามาทำคลิปต่อไปนะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ